สวัสดีค่ะผู้หญิงปั้นรถค่ะ วันนี้เราอยู่กันบนรถ CIVIC COUPE นะคะ คือขับเจ้า CIVIC COUPE เนี่ย มาดูเจ้า CIVIC COUPE อีกคันนึงค่ะ อันนี้เรากำลังเดินทางไปราชบุรีนะคะ นี่ก็เข้าเขตโพธารามแล้วเนาะอีกไม่ไกลแล้วค่ะ ประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลก็จะใกล้ถึงแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะคะ ขับสบายมากถนนก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเหยียบแบบเทคเปิดนี่ค่ะ เกียร์ออโต้เนาะมันก็ไม่ได้เปลี่ยนเร็วเท่าเกียร์ธรรมดา อันนี้เราก็จะใกล้ถึงที่หมายแล้วนะคะ เรามาเส้นเขาอยู่เส้นอะไรนะบายพาสเนาะเส้นเส้นเลี่ยงเมืองนั่นเอง
เส้นเลี่ยงเมือง
ถนนแบบโล่งมาก ดีด้วย ไม่กล้าซัดเยอะไม่ใช่คนในเอ้ยไม่ได้คนท้องที่ ลองเหยียบนี้ ขึ้นสะพานปะเนี่ย ใช่ไหม มาแล้วนะคะ เจ้าคูเป้ที่เราไปรับตัวมานะคะ คันนี้ก็จะเป็นตัวปี เก้าแปด นั่นเองก็คือเป็นตัวเลขอ่าตัวแรกเลยนะคะ ของคูเป้ก็คือรหัส แปดสี่ นั่นเองขึ้นต้นนะคะ แล้วก็กำลังเดินทางกลับกรุงเทพกันค่ะขามาเนี่ย เราใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ ระยะทางอยู่ที่ ร้อยประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลค่ะ อ่าถึงตัวเมืองนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะนำรถคันนี้เข้าไปที่ อู่ VTech by Am ก่อนค่ะ เพื่อตรวจเช็คสภาพความเรียบร้อยว่ารถมีอะไรต้องทำบ้างนะคะ อันนี้คืออยู่หน้าเซ็นทรัลอีสต์วิวแล้วค่ะ คือแบบว่าใกล้จะถึงแล้ว มาเดี้ยงอีก คิดว่าน่าจะเป็นปั๊มติ๊กนะคะ อันนี้เราก็ ต้องขึ้นรถสไลด์แล้วค่ะกำลังจะสไลด์ไปที่อู่ VTech by Am นะคะ ขณะนี้ก็ เวลานี้เลยค่ะ อยู่กับเจ้าตัวนี้ทั้งวันเลยวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ